เพณียี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้มีขบวนกระทงใหญ่จากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมประกวดมากถึง 15 ขบวนนะคะบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยนะคะบางท่านเนี่ยได้มีโอกาสไปยืนอยู่บริเวณนั้นจุดตรงนั้นก็เชื่อว่าน่าจะมีความประทับใจมากๆค่ะสำหรับบรรยากาศขบวนกระทงใหญ่ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของประเพณียี่เป็งที่บริเวณข่วงประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะคะที่ให้ความสนใจมาร่วมชมความงดงามของขบวนกระทงกันอย่างเนืองแน่นค่ะหลังจากที่ไม่ได้จัดงานกระทงมา 2 ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 มีขบวนกระทงใหญ่เข้าร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 15 ขบวนค่ะเป็นกระทงที่เข้าร่วมการประกวด 10 กระทงซึ่งแต่ละขบวนได้ผ่านการประดับตกแต่งอย่างงดงามตระการตาเคลื่อนขบวนตั้งแต่บริเวณข่วงประตูท่าแพมาจนสิ้นสุดที่บริเวณประลัมพิธีด้านหน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
มาดูรางวัลสำหรับการประกวดกระทงยอดเยี่ยมกันบ้างนะครับก็ได้แก่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัล 90,000 บาทรางวัลชนะเลิศได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ได้แก่เชียงใหม่ไนท์ไลฟ์และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ก็ได้แก่กองประกวดนางสาวเชียงใหม่และนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจนะครับ
ค่ะสวยมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากบรรยากาศขบวนกระทงใหญ่แล้วนะคะถ้าดูตามจุดต่างๆตามบริเวณท่าน้ำหรือว่าริมแม่น้ำปิงเองเนี่ยนะคะก็มีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวมาลอยกระทงกันอย่างไม่ขาดสายอย่างที่บริเวณขัวเหล็กริมแม่น้ำปิงรวมไปถึงคลองแม่ข่าที่มีการปรับปรุงสายน้ำและภูมิทัศน์ใหม่กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ทำให้ผู้ประกอบการและก็ร้านค้ามีรายได้นี่เนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเนาะคุณถาปกรณ์เนาะ ที่คลองแม่ข่า
สไลเดอร์กระทง
<laughs> ชอบมากๆค่ะ
ครับ
แล้วส่งกระทงของเราไปถึงน้ำอย่างปลอดภัยด้วยนะ
ใช่ครับผม ก็เป็นสีสันของ